3 วิธีลดอาการปวดด้านหลังหัวเข่า
งอเข่าแล้วก็เหยียดเข่าคนไข้ก็จะบอกว่าเหยียดสุดนะครับ เห็นไหมฮะเท้าจะลอย ก็จะเป็นการโน้มตัวไปข้างหน้าโดยใช้มือจับกำแพงนะครับอย่างนี้
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับรายการไม่ง้อยา episode 10 แล้วนะครับวันนี้ก็ได้แขกรับเชิญน้องปุ๊กคนสวยเหมือนเดิมนะครับกลับมาเจอกันอีกรอบนะครับวันนี้ปุ๊กมีอะไรจะมาถามพี่ครับ
ค่ะก็พอดีว่าปุกอะค่ะไปวิ่งมาแล้วก็หลังจากวิ่งนะคะก็รู้สึกว่ามีอาการปวดที่เข่าบริเวณด้านหลังค่ะแล้วก็คือปุ๊กไม่อยากทานยานะคะแล้วก็ไม่อยากฉีดยาด้วยก็เลยอยากจะมาสอบถามอะค่ะว่ามีวิธีไหนบ้างที่ช่วยลดอาการปวดเข่าด้านหลังอะค่ะ
ครับผมอาการปวดเข่าด้านหลังนะครับที่จริงก็ถ้าเป็นกลุ่มวัยรุ่นสาวๆอย่างเงี้ยเราก็ไปออกกำลังกายหลังออกกำลังกายมานะครับก็มักจะมาจากกล้ามเนื้อมัดหนึ่งนะครับชื่อ popliteus muscle นะครับกล้ามเนื้อ popliteus นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะฮะอันนี้คือในโมเดลเข่า popliteus ก็จะเป็นกล้ามเนื้อนะครับที่เกาะด้านหลังเข่านะครับด้านในนะครับไปเกาะกับตรงบริเวณต้นกระดูกต้นขากล้ามเนื้อ popliteus เนี่ยก็จะช่วยทำให้เข่ามีเสถียรภาพในท่างอถ้าไม่มีกล้ามเนื้อมัดนี้ตอนงอเข่าตรงบริเวณเข่าด้านนอกเนี่ยก็จะรู้สึกว่าในการผ่าตัดข้อเข่าเทียมเนี่ยยังไงเราก็ต้องเก็บกล้ามเนื้อมัดนี้ไว้เพื่อเป็นความหนึ่งมันสร้างความเสถียร2นะครับก็คือมันช่วยทำให้บิดเข่าเข้าในแต่ถ้าเกิดเราไปออกกำลังกายแล้วไม่ได้ไปยืดเหยียดกล้ามเนื้อมัดนี้หรือออกกำลังกายเกินตัวหรือร่วมกับมีอาการปวดกล้ามเนื้อ hamstring หรือว่ากล้ามเนื้อบริเวณ gastrocnemius หรือกล้ามเนื้อตรงน่องนะครับมันก็จะทำให้เกิดกล้ามเนื้ออักเสบร่วมขึ้นมาได้นะครับอันนี้พี่คิดว่าปุ๊กน่าจะเป็นกล้ามเนื้อ popliteus muscle tendinitis นะครับหรือมีการอักเสบของกล้ามเนื้อหลังเข่าก็น่าจะเกิดจากการที่เราไปออกกำลังกายเนี่ยผิดท่าหรือออกกำลังกายมากเกินไปนะครับครับผมวันนี้ผมมี3วิธีนะครับที่มานำเสนอเพื่อลดอาการอักเสบและลดอาการปวดของกล้ามเนื้อมัดนี้ครับ 1 คือการกดนะครับเราจะกดในตำแหน่งที่เจ็บมากที่สุดโดยที่ตำแหน่งเจ็บมากที่สุดเนี่ยก็จะคือบริเวณหลังเข่านะครับผมโดยที่หลังเข่าเนี่ยส่วนใหญ่อาการปวดมันจะค่อนอยู่ฝั่งด้านเข่าด้านในนะครับอาจจะให้มีคนมาช่วยกดนะครับโดยใช้มืออีกข้างหนึ่งนะครับข้างเดียวกับที่ปวดนะครับของคนช่วยเนี่ยมากดมันจะเป็นท่าโดยใช้นิ้วโป้งกดค่อยๆกดไป นะครับแล้วก็อาจจะมีการงอเข่าแล้วก็เหยียดเข่า คนไข้ก็จะบอกว่าหรือว่าคนที่ปวดเนี่ยก็จะบอกว่าเจ็บตำแหน่งนี้เลยก็ให้เรากดค้างไว้นับ1 ถึง 5นะครับผม แล้วก็คลาย ทำอย่างเงี้ยประมาณ10ครั้งนะครับผมอาการปวดจะค่อยๆบรรเทาลงได้นะครับแต่ว่าอันนี้ต้องมีคนช่วย ท่าที่2นะครับคือการคลึงนะครับโดยการคลึงเราต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะฮะอันนี้สามารถทำด้วยตัวเองก็เป็นขวดน้ำใส่น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะครับเท่าที่ทนได้นะครับใส่ไว้ตรงบริเวณที่ปวดก็คือใต้เข่าแต่ค่อนมาทางด้านล่างหน่อยนะครับหลังจากนั้นมาก็พยายามถลายเข่าอย่างนี้นะครับไปบนขวดน้ำโดยที่หัวเข่าเนี่ยจะต้องเหยียดสุดนะครับ เห็นไหมฮะเท้าจะลอย ก็จะเป็นการเหมือนการนวดนะครับเป็นการนวดประคบอุ่นไปในตัวทำประมาณวันละ3เวลาคลึงไปอย่างนี้ประมาณครั้งละประมาณ 1-2 นาทีแล้วก็พักแล้วก็ 1-2 นาทีอย่างนี้นะครับทำประมาณ 3-5 ครั้งก็จะเริ่มรู้สึกว่าผ่อนคลายลดอาการปวดครับ3คือการยืดนะครับอันนี้คือเราจะยืดกล้ามเนื้อมัด popliteus มัดเนี้ย popliteus เนี่ยทำหน้าที่บิดเข่าเข้าในใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราจะต้องบิดเข่าออกไปข้างนอกร่วมกับมัดมันเนี่ยจะมีอาการปวดร่วมกับเอ็นร้อยหวายหรือว่ากล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับเสมอๆดังนั้นแล้วการยืดด้วยท่าเหยียดเข่าสุดกระดกข้อเท้าขึ้นและบิดข้อเท้าออกไปข้างนอกบิดเข่าออกไปข้างนอกก็จะเป็นการยืดทั้ง3กล้ามเนื้อนี้นะครับจะทำให้ลดอาการปวดไปพร้อมๆกันครับผมเดี๋ยวลองดูนะครับโดยที่น้องปุ๊กเนี่ยจะยืนอยู่ห่างจากกำแพงนิดนึงนะครับหากำแพงที่มันแข็งแรงนะฮะเพราะเดี๋ยวเราต้องโถมตัวไปข้างหน้าแล้วก็ยืดขาไปข้างหน้าครับผม เหยียดขาไปแล้วก็กระดกข้อเท้าขึ้นอย่างนี้นะครับให้เท้าเนี่ยไปแตะอยู่ตรงกำแพงเลยแล้วก็บิด เข่ากับข้อเท้าออกไปข้างนอกอย่างนี้นะครับบิดทั้งเข่าและข้อเท้านะครับหลังจากนั้นมาก็โน้มตัวไปข้างหน้าโดยใช้มือจับกำแพงนะครับ อย่างนี้นะครับพยายามเชิดหน้าอกขึ้นนะครับแล้วก็ดันตัวไปติดกำแพงก็จะพบว่าทั้งขาทั้งหลังทั้งหมดนะครับก็จะมีอาการตึงมากนะครับนับค้าง 1-5 วินาทีแล้วก็พักนะครับทำเช้า10ตอนเย็น10ครั้งนะครับก็จะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อในส่วนด้านหลังทั้งหมดนะครับรวมไปถึงกล้ามเนื้อ popliteus ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับไปออกกำลังกายแล้วไม่ได้รับอันตรายจากการออกกำลังกายนะครับขอบคุณน้องปุ๊กที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะครับแล้วก็ขอฝากเพจไม่ง้อยา by หมอบุรินทร์ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ